เจกต์ใกล้จะได้ออกอากาศในวันที่แปดแล้วผู้กำกับขาตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
บอกความรู้สึกของของการทำโปรเจกต์นี้หน่อยมันเป็นยังไงบ้างหนักหนาแค่ไหนสำหรับเรา
เอ่อสำหรับตัวหญิงเองนะคะหญิงรู้สึกว่ามันก็หนักแล้วก็กดดันด้วยเอ่อเข้าใจตัวน้องๆทุกคนเลย เพราะว่าด้วยระระยะเวลาที่จำกัดจำนวนคิวด้วยเอ่ออะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมันทำให้พวกเราต้อง work งานกันอย่างหนัก น้องๆก็ต้องทำการบ้านกันอย่างหนัก จริงๆซีรีส์เรื่องนี้ถ้าดูไปเรื่อยๆจะจะได้เห็นฉากฟินๆค่อนข้างเยอะมาก รวมถึง love scene ที่อยากจะอุบไปก่อน
โอ้โหโอ้
ใช่ อยาก
ขนาดผู้กำกับเปิดมาแบบว่าการันตีมาแล้วว่าดูเดือดฟินแน่นอนใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
อุ๊ย หนูก็ไม่รู้ค่ะ
สำหรับ
ต้องรอดู
สำหรับเอ่ออิงมองว่าสำหรับเรื่องแรกเนี่ยน้องๆเปิดใจแล้วกล้าแสดงออกมาได้ขนาดนี้ถือว่าต้องต้องขอบคุณน้องๆมากที่ไว้ใจกัน
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ถามก่อนว่าโจทย์มาครั้งแรกนี่คือแบบอึ้งไปเลยไหมครับพอพี่โอพี่เฟิร์สให้โจทย์ จี แอล จี แอล Series มาตรงนี้
ก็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 จริงๆจริงๆตอนที่ได้รับโจทย์มาครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่หญิงสำหรับหญิงหญิงมองว่ามันมันน่ารักนะคะ สมสมวัยแหละกับตัวน้องๆที่ที่ที่มาเล่นเรื่องเนี้ยค่ะ ซึ่งด้วยความที่ว่าน้องๆทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้วัยห่างจากตัวละครมากนะมันทำให้ตัวตัวน้องๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดูแบบแตกต่างเขาเรียกว่าอะไรอะมูดมูดโดดจากสิ่งที่ตัวเองเล่นสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้มันเขียนขึ้นมาใหม่หรือว่าจริงๆมันมีพล็อตเรื่องอยู่แล้ว
จริงๆมันมีนิยายอยู่แล้วค่ะ
เป็นนิยาย
แต่ว่าก็นำมาดัดแปลงเป็นบท
อ่า
ซีรีส์ใช่ค่ะ
จริงๆด้วยหลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยกับระบบโซตัสเราทำให้มัน soft ลงไหม
จริงๆในในในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเอ่อมันจะมีการพูดถึงการแก้ไขเรื่องระบบโซตัสอยู่ว่าเพราะเพราะอะไรในในยุคสมัยเนี้ยระบบโซตัสมันถึงไม่ควรมีอยู่แล้ว คือแต่เดิมคนอาจจะมองว่ามันควรมีเพื่อเป็นกรอบระเบียบ เพื่อให้เด็กๆรุ่นหลังทำตามรุ่นในสิ่งที่รุ่นพี่เขามองว่ามันคือสิ่งที่ถูกต้อง แต่พอมาในยุคสมัยเนี้ยหลายๆอย่างมันทำให้มันทำให้คนเนี่ยเอ่อเด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเด็กสามารถสามารถเติบโตมาด้วยการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันผิดหรือถูก โดยที่ไม่ต้องให้คนมากำหนดขอบเขตให้กับเขาว่าเฮ้ยพี่เคยทำแบบนี้มาก็นี่คือถูกนะ
อ่า
น้องๆสามารถเอ่อวิเคราะห์ได้ด้วยตัวเองอะค่ะโดยโดย
คือนอกเหนือนอกเหนือจากความความเอ่อ love line แล้วเราก็จะมีสอดแทรกเรื่องนี้เข้ามา
ใช่ค่ะ
อ่ะมาถึงนักแสดงนำบ้างแนะนำตัวกันหน่อยว่าใครเป็นใคร
ค่ะ ชื่ออันดานะคะ รับบทเป็นมะนาวค่ะ ก็เป็นเฟชชี่ปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับระบบโซตัสเหมือนกันค่ะ แล้วก็มาแอบชอบรุ่นพี่ที่เป็นเฮดวา ก็พยายามจีบพี่เขาอยู่ค่ะ
<laughs> อ่ะอันดา
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อลูกแก้วค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นพี่เกียวซ่าเป็น head ว้ากค่ะ ก็เป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็เลือกที่จะมาเป็น head ว้ากเนื่องจากอยากจะปรับเปลี่ยนระบบโซตัสค่ะ คนอาจจะคิดว่าเกียวซ่าที่มาเป็น head ว้ากเพราะว่าเราชอบหรือสนับสนุนระบบนี้หรือเปล่า แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราเองก็อยากจะพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรๆให้ดีขึ้นค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ praewa ค่ะ รับบทเป็นปรางในเรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยค่ะ ก็ เอ่อจริงๆตอนเริ่มเรื่องมาหนูอยู่ม หก อยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะสอบเข้าที่นี่เพื่อจะได้มาเจอเขาค่ะเขาเป็นรุ่นพี่ในแก๊งพี่ว้ากนะคะ
โอ้
ก็เอ่อพี่เขาดูเป็นคนเท่มากค่ะ เราก็เลยแบบอยากจะเข้ามานะคะ ใช่ แล้วก็เหมือนกับว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขาแบบมีปัญหาอะไรเล็กน้อยที่เราเข้าไปดามใจด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะรับบทเป็นวรานะคะก็เป็นเพื่อนกลุ่ม เฮดวากเดียวกับเกียวซ่านะคะก็จะเป็นเอ่อเรื่องเราก็จะไม่ได้ไม่ได้มีแค่ระบบสตาร์ก็จะมีความอ่าเป็นเพื่อนความความรักของเพื่อนความรักของน้องความรักของต่างๆนานาก็อยากจะให้ทุกคนไปรับชมกันค่ะ
อ่ะถามทางandaกับลูกแก้วลูกแก้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างกับการการที่จะต้องมารับบทบาทนี้ของพวกเรา
หนูรู้สึก เอาจริงๆตอนแรกที่ได้หนูรู้สึกรู้สึกกดดันมากค่ะ
เออ
เพราะว่าพอต้องมา take บทที่เป็นเรียกว่า character นำใช่ไหมคะ พวกหนูก็ใหม่มาก ทุกคนใหม่มากในเรื่อง หนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงดีนะ เราถึงจะเป็นตัวมะนาวได้อย่างสมบูรณ์แบบ หนูก็พยายามไปหาดูว่าปกติคนที่เขาแบบด้วยความที่หนูก็ไม่ได้มีความรักมาก่อนนะคะ หนูก็พยายามดูว่าทำยังไงการจีบคนมันเป็นยังไง
เออ
หนูก็
เพราะเราต้องจีบเขาเออ
ใช่เขาเขาดูเป็นคนแบบแพรวๆนิดนึงค่ะแต่หนูแบบไม่แพรวๆก็พยายาม
เออ
work ในเรื่องนี้กับการ acting อะค่ะ หนูรู้สึกว่านอกจากการสื่อสารทางคำพูดแล้วสายตามันสำคัญ เพราะว่ามอนิเตอร์แบบเขาเห็นชัดเนี่ยค่ะ หนูก็พยายามจะสื่อสารผ่านสายตาให้ดีให้รับรู้มากขึ้นค่ะ
แก้วล่ะ
อันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของลูกแก้วเองด้วยนะคะ แล้วการที่ได้รับบทเป็น head ว้ากเนี่ยต้องบอกกันเลยว่าค่อนข้างไกลตัวค่ะ เพราะว่าทางมหาลัยของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือมหาลัยของหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีแบบพี่ว้ากแล้ว ก็จะกลายเป็นแบบเจอแต่พี่ตามใจอะค่ะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราต้องรับบทเป็นคนที่ดุเป็นคนที่จริงจังแล้วก็เป็นผู้นำค่ะ
เออ
ซึ่งก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะ ในการที่ จะเป็นพี่ว้ากเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ หรือว่าการเข้าถึงตัวละครตัวไหนก็ตาม ซึ่งหนูก็ได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาอย่างเยอะมากเลยค่ะ ก็รู้สึกเต็มอิ่มแล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้มากๆเลยค่ะ
แล้วในฐานะการทำงานระหว่างลูกแก้วกับอันนา คุยกันยังไงบ้างที่จะแบบต้องเพราะมันต้องเจอหลายๆฉากที่แบบยากพอสมควรคุยกันยังไงบ้างก่อนที่จะทำงานโปรเจกต์เรื่องนี้อืม
หนูรู้สึกว่าการที่เอ่อจากที่หนูสนิทกันในคอสมอนะคะหนูพยายามเข้าถึงตัวน้องเรียกว่าแชร์ข้อมูลที่แต่ละคนชอบหรือว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือว่าการ take care ใส่ใจที่มากขึ้นเพื่อให้เรียกว่า connect กันมากขึ้นค่ะแบบสนิทใจกันในการที่จะเล่นทั้ง love scene หรือว่าให้สายตาของความรักแบบว่าหวานซึ้งมันออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
มีเทคนิคไหม
อุ้ย
เอ้ย
เทคนิค
หนูว่าเรียกว่าแคร์กันมากขึ้นค่ะ
เออเออเออ
หนูรู้สึกว่าการแคร์กันมากขึ้นมันเหมือนกันให้ความรักกันมากขึ้นค่ะ
อุ๊ยแต่กว่าจะเดินไปถึงจุดที่เราแคร์กันมากขึ้นแสดงว่าเราก็ต้องคุยกันแบบหนักมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ การสื่อสารสำคัญมากๆเลยค่ะ ก็พวกเราก็พยายามที่จะคุยกันแล้วก็ปรับจูนกันไปใช้เวลาด้วยกันหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเที่ยวด้วยกัน
มี recap ในการทั้งเวิร์กช็อปหลังจากเวิร์กช็อปมาแล้ว
อ่า
หรือว่าไปทำงานในแต่ละในแต่ละวันเนี้ยค่ะ ก็พยายาม recap ว่าเอ้ยอันนี้น้องอย่างนี้พี่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราจูนกันได้มากขึ้นค่ะ
ก็แชร์ประสบการณ์ในแต่ละวัน
ใช่ค่ะ
คุยกันมากขึ้นบ้านหนูล่ะบ้านหนูก็น่าจะแบบนี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันถูกไหมลูก
ใช่ค่ะเอ่อสำหรับหนูจริงๆ ตอนแรกที่กังวลเป็นเรื่องเอ่อการแสดงนี่แหละค่ะ เพราะว่าเอ่อเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกค่ะ แล้วก็เหมือนกับพอต้องมาอยู่ในกล้องแล้วมันมีทั้ง blocking การที่ต้องใช้สายตาให้สิ่งที่เรารู้สึกข้างในมันออกมาค่ะเอ่อหนูรู้สึกว่าตอนแรกหนูกังวลมาก แต่ว่าก็ได้พี่หญิงนะคะ <laughs> แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนที่คอยช่วยคอยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อสำหรับพี่นุ่นคือหนูก็สนิทกับพี่เขาอยู่แล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าเอ่อรู้สึกว่าเข้ากันได้ง่ายค่ะ
โอ้แต่นู่นนี่เมื่อกี้ตอนตอนพูดอยู่ข้างหน้าก็คือเหมือนเหมือนตื้นตันว่าเฮ้ยเราได้ผ่านมาจุดนี้แสดงว่ามันก็หนักหนาพอสมควรสำหรับเรา
หนักอยู่นะคะด้วยความของหนูเอ่อจริงๆการแสดงอะค่ะเป็นสิ่งที่หนูไม่เคยคิดว่าจะได้มาแสดงเพราะว่าตั้งแต่แบบเด็กหรือว่าตั้งแต่จำความได้เลยคืออยู่ในเส้นทางศิลปินตลอดแล้วตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมานักแสดงมันก็เลยค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ก็มีทางทางพี่ทีมงานหรือว่าทางเพื่อนๆหรือเพื่อนๆคอนมอสทุกคนอะช่วยให้กำลังใจแล้วก็ทางพี่ทีมกองพี่ทีมงานทุกคนก็แบบ
อืม อืม
cheer up กันตลอด
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนแรกคิวแรกของเราอะเนาะค่อนข้างที่จะ
อ๋อ
หนักอยู่เพราะว่าด้วยความอุ้ยมีกล้องหลายตัวอุ้ยมี marking โอ้ย
อ๋อใช่ค่ะคิวแรกพวกหนูแบบว่าพอพอเสร็จปุ๊บก็คือ
เราแบบแพรวาทำไงดี
<gasps> เฮ้ยแย่แล้ว ด่ามานี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอย่าง
เป็นกันหมดหรือเปล่า
หนูก็เป็น
เป็นค่ะ
แล้วหลังจากวันนั้นคือหนูเครียดเลยค่ะหนูแบบ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็แบบคอยคุยกันตลอดเพราะว่าอย่างที่ praewa บอกว่าหนูกับ praewa สนิทกันอยู่แล้วมีอะไรแบบก็โทรมากันตลอดอะ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าหลังๆก็คือเอ่อเริ่มพัฒนาขึ้นเพราะว่าพี่ๆเขาช่วยนี่แหละค่ะ
ใช่ช่วยใช่
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้แบบว่าพวกหนูได้พัฒนาได้มากขึ้นในหลาย
โอ้ยมากกว่านั้น
ๆ เรื่องเราก็ได้เรียนรู้อะไรทั้งเรียนรู้ทั้ง character คนมากขึ้นหรือว่าเรียนรู้ตัวเราเองมากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็ได้รู้ระบบการทำงานของพี่เขามากขึ้นแบบพี่เขาก็เหนื่อยมากแบบเคี่ยวเข็นพวกหนูสุดๆขอบคุณมากๆนะคะพี่
เออ
เพื่อนๆด้วยนะ
ใช่
วันที่แปด จะได้ชม จะได้ชมกันแล้วอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างอ่ะเริ่มที่นู้นก่อน
ก็ตอนนี้นะคะหนูก็ตื่นเต้นมากอยากให้ถึงวันที่แปดเร็วๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะช่วยอ่าดูเยอะๆด้วยนะว่าเพราะพวกเราแล้วก็ทั้งพี่ทีมงานทั้งพี่อ่าทั้งบริษัททั้งเพื่อนๆทุกคนถึงแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนๆคอสมอสนะคะทุกคนตั้งใจกันมากๆเลยอยากจะ
ใช่
ฝากทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็สื่อพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่
อ่ะ ต่อที่หนูเลยลูก
ค่ะ
praewa พูดทุกคนค่ะ
พูดทุกคน
ฮะ
ต้องพูดทุกคนค่ะลูก
ฝาก
อ๋อ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนๆซีรีส์เรากำลังจะได้ออนออกอากาศแล้วค่ะ
อ๋อค่ะเอ่อถ้าฝากถึงแฟนๆนะคะก็คือพวกเราทุกคนตั้งใจมากๆจริงๆค่ะก็เสียน้ำตากันทุกคนเลยนะคะ <laughs> เอ่อมีความเครียดมีความกังวลแต่ว่าสุดท้ายพวกเราก็พยายามจะทำมันออกมาให้ดีแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับมันนะคะแล้วก็พวกเราระหว่างการถ่ายทำถึงจะมีเอ่ออุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่เราก็มีความสุขกับการถ่ายทำใช่ไหมคะแล้วเราก็แบบว่าเอ่อ happy ค่ะที่ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ทั้งเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆด้วยค่ะก็ฝากทุกคนติดตามวันที่แปดนี้ด้วยนะคะพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยค่ะ
anda <laughs>
อุ้ยเพื่อนฝากไปหมดแล้วหนูก็ขอฝากอีกคนนึงนะคะขอฝากอีกรอบนะคะก็ฝากซีรีส์เรื่องพี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยด้วยนะคะจะ on air วันที่แปดพฤศจิกายนนี้แล้วพวกหนูเต็มที่มากๆก็ฝากถ้ารับชมแล้วก็ติชมได้นะคะพวกหนูอยากพัฒนาตัวเองค่ะฝากด้วยนะคะ
อ่ะ
แล้วก็เอ่อได้ feedback จากแฟนๆมาก็อยากจะขอบคุณ feedback ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกท่านผู้ชมเอ่อว่าอยากให้เปิดใจดูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลองดูก็อยากให้เปิดใจดูเพราะว่าพวกเราทุกคนนะคะ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทีมงานทุกคนนะคะ ตั้งใจทำกันมากค่ะ แล้วก็พวกเราทุ่มสุดตัวจริงๆ ทั้งกายและใจก็สนุกแล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยแน่ๆค่ะ
ใช่
สุดท้ายค่ะผู้กำกับค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
เอ่อก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ติดตามชมกันว่าเอ่อมะนาวจะทำลายกำแพงของเกียวซาได้ไหม
อ๋อ
แล้วก็ความสดใสของน้องจะทำให้คนนี้มีรอยยิ้มออกมาได้หรือเปล่า ก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามชมกันค่ะ รับรองว่ามีรอยยิ้มกลับไปแน่นอนค่ะ
กับซีรีส์
ที่
พี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยนะคะ
พี่ว้ากคะรักหนูได้มั้ยค่ะ
รับชมได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ก็แอปพลิเคชัน วีที
วีที
วีนะคะ
วี